ทุกท่านจ๋านี่เป้เป้ใช้วิธีการนึ่งเอานะคะเห็ดเยอะมากๆหวานกรอบใจน่ะก็อยากจะเอ่อ เอาทำต้มแซ่บกินนั่นแหละจ้ะแต่มันเยอะมากๆทีนี้เป้ก็เลยใช้วิธีการนึ่งนึ่งนี่อย่าลืมเด็ดขาดนะคะนึ่ง <laughs> นี่อันใหม่ที่ยังไม่นึ่งนะมันเยอะเกินเพื่อนๆจ๋าเยอะมากๆนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้ใบโหระพานะจ๊ะ <coughs> ใบโหระพากับ ใบตั้งโอเพื่อนๆจ๋าทีนี้เป้เป้น่ะอยากให้มันสุกไปพร้อมๆกันค่ะเป้ก็เลยแต่อันนี้ก็เพิ่งใส่เด้อเนี่ยที่เห็นน้ำเดือดนะต้องบอกก่อนค่ะ แต่ก็สลับสลับใส่กันเป้ก็จะเอาไอ้ตัวใหม่ที่เพิ่งล้างเสร็จนี่นะคะเพื่อนขา เนาะ เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปด้วยค่ะมันจะได้สุกพร้อมๆกันเนาะทีนี้พอเยอะๆแล้วเป้ก็จะเอาแพ็คใส่ตู้เย็น เยอะมากๆเพื่อนขาที่สำคัญอ่ะนางอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่เคยกินสักทีดอกแต่พอชิมแล้วอือหือกรุบกรุบกรอบกรอบมันกรุบกรุบน่ะ <laughs> เหมือนเรากินขนมยังไงบอกไม่ถูกแล้วรสชาติ แซ่บมาก แซ่บมากแต่ก็แซ่บคนละแบบกับเห็ดโคนเด้อแซ่บแบบคนละแบบแต่ว่าอร่อยความอร่อย อร่อยเป้ว่าเท่าเทียมกันแหละ <laughs> อร่อยแต่เห็ดเห็ดอันนี้มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งมันอร่อยคนละแบบ เนาะแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ นี่ เป้จะสลับใส่เป้จะบอกให้เลยนะเวลาหนึ่งเฮ็ดหนึ่งอะไรเงี้ยใช้มือเพราะว่าเป้ล้างมือสะอาดแล้วเด้อ เออทีนี้ เป้ก็จะเอา เอาไอ้ใบโหระพามาปิดไว้อีกค่ะนี่วิธีการทำอาหารแล้วก็ จะเอาเก็บตุนไว้กินได้นานๆนะคะเพราะมันมีเยอะนะเพื่อนๆขาถ้าฉันไปแกงใช่ไหม ถ้าฉันไปแกงที่เดียวขนาดดิมันก็ไม่พอมันก็มันก็กินไม่หมดนะไม่ใช่ไม่พอ <laughs> มันกินไม่หมดค่ะแต่ที่เป้ใส่ใบเนี่ยใส่ใบนี้ไปก็คือ กลิ่นจะหอมจะทำให้เห็ดเนี่ยหอมดูตัว ซึ้งใหญ่ใหญ่เต็มซึ้งเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวก่อนจัดให้ดีๆแล้วเป้จะได้ปิดฝาซึ้งเนาะ เยอะมากๆอุ้ยนี่อีกเนี่ย หวานกรอบอร่อยค่ะจักใครเคยกินดึงไหมแต่ฉันก็เกิดมานี่ฉันก็เคยกินครั้งแรกในชีวิตนี่แหละจ้ะแค่ชิมแล้วก็เลยว้ายฉันเหมาหมดเลยแล้ว <laughs> แต่ว่าก็อันนี้นี่นี่ขนาดเป้แบ่งให้คนเฒ่าไปแกงได้นะเนี่ยคนรู้จักกันค่ะ เนาะเพราะว่าเองมีอะไรเองก็แบ่งปันกันกินเนาะก็เลยขอเขาชิมดูว้ายแกพอฉันชิมแล้วโธ่ปัดโธ่ปัดโธ่ แซ่บหลายกรอบอร่อยอันนี้เอาออก นี่นะคะเดี๋ยวเป้จะปิดแล้วก็พอซึกแล้วเดี๋ยวเป้จะเอา เอาไปแบ่งแล้วก็ไปแพ็ค แล้วก็จะแบ่ง ทำเอ อะไรกินก็ว่าไปอีกทีนึงเนาะแต่ตอนนี้ต้องทำให้เขาสุกก่อนค่ะเพื่อนขาจะได้เก็บไว้ได้ใช้นานๆค่ะนี่วิธีนึ่ง เก็บตุนอาหารไว้ได้กินนานๆค่ะเพื่อนๆขา นี่การนึ่งเห็ดวิธีการทำอาหารและกักตุนอาหารให้ได้กินนานๆแล้วเราก็ไปแพ็คใส่ตู้เย็นเวลาหิวก็เอาออกมาแกงเอามาพัดแล้วแต่เราถนัดเนาะ